นี่นะทุกคน เสือร้องไห้ครับ กินเสือกับบรรยากาศแบบนี้นะครับทุกคน
นี่ครับ ใกล้สุกแล้วครับ เราจะใส่เครื่องครับผม
มีสงกรานต์เหมาะครับผม เป็นไงครับผม
ของส้มไม่กินทุกคน
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปออกทริปอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ไปที่ไหนท่านจ่าวันนี้
แม่น้ำร้อยสายครับ
แม่น้ำร้อยสายอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โหไม่มีพิกัดใหม่เลยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเราจะหาจุดทำกับข้าวที่ไม่ซ้ำที่นะครับ วันนี้เราเตรียมพร้อมครับผมทริปนี้ไม่ได้ไปนอนนะครับ ไปกลับนะครับ เสบียงครับผม เต็มเลยครับ วันนี้เรามีสาวๆไปด้วยนะครับ ทีมงานครับกำลังจะเดินทางตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าๆแล้วครับ แม่น้ำร้อยสายไม่ไกลจากบ้านเรานะครับ เราไม่รีบครับวันนี้
ช่วงเหรออุ้มเหรอ
โอเคครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพระหว่างการเดินทางให้ครับ เดี๋ยวฝากติดตามรับชมครับผม เส้นทางนี้จะไปทะลุออก บ้านน้ำแพร่นะครับผมที่จะไปขุนวางไม่ใช่ครับไปออกขานครับผมแล้วก็จะไปแม่น้ำร้อยสายครับมันแม่ขนินใต้เนาะ ตรงนี้มันเป็นทางลับตาเยอะนะครับ มีวิบาก สวนเข้าออกตลอดนะครับ ต้องระวังด้วยครับขับเร็วไม่ได้เมื่อกี้ก็เกือบชนกันละ มันเป็นทาง ลับตาเยอะครับผมเป็นตุ้งหญ้าอย่างเงี้ยครับ บางทีเขาขับมาเร็วครับผม เราก็ไปช้าๆดีกว่าครับผม ถ้าเร็วๆนี่มันเอาไม่อยู่ครับทริปนี้จะเก๊ๆกังๆหน่อยนะทุกคนพอดีว่า คุณภรรยาเขาซื้อบูทใหม่ให้เป็นของขวัญครับผม
Happy birthday to you.
ต้องขอบคุณคุณภรรยามากครับผมยังไม่ทำชำนาญนะใส่บูทครับ ก็เลยเป็นเก๊ๆกังๆครับผม เวลาใส่เกียร์เข้าเกียร์ยากครับบูท เดี๋ยวต้องค่อยๆใช้ไปครับเดี๋ยวคงจะชินเองครับ ต้องขอบคุณสีภรรยามากนะครับผม ของขวัญปีนี้ถูกใจมากครับ โอ้ทุกคนนี่เห็ดนะ ดินไม่มีน้ำนะทุกคนยังออกได้นะ
เริ่มเน่าแล้วครับบานละ
โอ้โห สุดยอดครับ
นี่ครับดูใบมัน
สวยงาม มีหลายดอกนะทุกคน เซลินลงมาเก็บนู่นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแม่น้ำร้อยสายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราจะดู หาที่กลับที่เราจะทำกับข้าวนะวันนี้เนาะ ตรงนี้เรามีรถกระบะมาด้วยนะครับผมเป็นโฟร์วีนครับผมของน้องเจนครับ เดี๋ยวจะมาลุยทรายด้วยกันนะครับ ลุยน้ำและทรายนะครับผม สวัสดีครับ ชิวๆไปนะทุกคน เจอแม่น้ำแรกแล้วครับผม ไอ้ย่า ความมันจงมันเกิด
โอ้ มือแล้วนะ ไปอยู่ได้อยู่
แม่น้ำร้อยสาย เราต้องบอกนะครับว่าทำไมถึงชื่อแม่น้ำร้อยสายเส้นนี้ นี่น่าจะเป็นรถชาวบ้านนำมาสวนนะทุกคน มาสวนที่นี่นี่ต้องใช้โฟวินนะ แถวนี้ที่เห็นเนี่ยทุกคนไม่ใช่กล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยเหมือนบ้านเรานะครับเป็นกล้วยป่าหมดเลยนะ คนในหมู่บ้านผมชอบมา เอาต้นกล้วยครับไปแกงครับกล้วยป่านี่จะแกงอร่อยกว่ากล้วยบ้านนะทุกคน เวลามีงาน อะไรที่ในหมู่บ้านนะ ชาวบ้านผมชอบมาเอากล้วยป่าตรงนี้แหละครับต้นมันจะไม่ใหญ่นะทุกคน เอาตรง แกนต้นมาครับไปทำกับข้าวครับ ก็แล้วหนุนไม่ฟังปูน่ะ ไอ้ทำกับข้าวอ่ะนี่แหละเขาแล้ว เออ ไป
เดี๋ยวดับ
ฮะ เล่นลงอ่ะลงนะมีพร้อมไหมกะ น้ำข้อขบูกะ ต้องปิดกุญแจก่อน แล้วเปิดใหม่ เปิดค้างเลยบื้อบื้อบื้อเลย เออ ต้องมาไล่น้ำมาก่อนเปิดมาก่อน ไป ลงน้ำไปแล้วเขาเร่งเร่งบวกไปเลย นี่สมาชิกใหม่เรานะทุกคน พี่โซนครับ
ก็มันบอกออก เออมันไฟมันออกเนี้ย
อันนี้เป็นทริปแรกกับทีมงานเรานะ รถเพิ่งซื้อมานะทุกคนผมเป็นคนติดสติ๊กเกอร์ให้แกเองนะเนี่ย ยาย <laughs> มันต้องอย่างงี้สิ ใส่เกียร์ผิดถูกๆนะทุกคน <laughs> โอ้ดูหลุมโฟวินทุกคน ขับมาเร็ว หล่นลงไปตรงหลุมโฟวินนี่ รถอยู่ที่เดิมนะทุกคนแต่คนนี่คงจะห่อข้ามรถไปเลยแหละ <laughs> เอ้ย
มันครับมัน โอ้โห ว่าเปียแล้วเด้อเปียอยู่
ทุกคนเมื่อกี้ผมขี่รถเข้ามาผมเจอจุดที่จะทำกับข้าวแล้วนะ ตรงนี้เป็นหุบเขาพอดีครับผม น่าจะเป็นบ้านพัก เป็นบ้านสวน ล้างของชาวบ้านนะครับ นายนี่กะ มาอุกเลยเด้อ ขี่เข้าไปนายนี่กะ หรือจับเตรียมสถานที่ก่อนนะทุกคน รถยนต์ยังเข้ามาไม่ถึงนะครับ ส่งมาเร็วไปตรวจสอบดูละ โซนมา
มาละเพศมาละ
เนี่ยหมูเนาะ จางมันล่าไม่อยาก
เขตแกนตัวบอลวะ
นี่นะ
ตายแม่
ทุกคนลุยเข้ามาเลยครับ
มีก้อยมาเลยดู ก้อยมา
ตรงนี้เราต้มให้มันละลายนะครับ เราแช่เนื้อมาในช่องฟรีซครับผม มันยังไม่ละลายนะ
ละลายกับน้อยเหมือนกันนะครับ
ให้น้ำแข็งละลายก่อนนะครับ
เนี่ยเย็นมันแตงแหมแตงก็แออยู่แล้วก็ปูนี่
เดี๋ยวเราจะทำเมนูแกงอ่อมครับผม
อันนั้น
แกงอ่อม
ได้
เนื้อควายครับ เนื้อควายครับ
เนื้อควายครับ
อันนี้คนวันนี้ คุณต่อยเขาเป็นสปอนเซอร์นะครับ เนื้อควายนะครับ
แรง
อันนี้ครับ นี่เราก็จะย่างครับย่างเสือครับ ย่างเสือ เดี๋ยวเผาขาย่างก่อนนะ
นี่บรรยากาศเต้พ่อ
โอเคครับ บรรยากาศโดยรอบครับทุกคน ฟ้าสวยครับวันนี้
อ้อยมาไกลเนี่ย
จิ้มอย่างไข่แปลงน้ำจิ้มขมอย่างนี่เหรอ
จิ้มไม่ทันละ พริกลาบอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวทำน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเสือ
นี่จัดการให้น้ำจิ้ม
เสือร้องไห้
ข้าวคั่วมีว่ะ
มาหมดละ ในถุง
ลองซุปก็แปลงบ่ ทำอะไรครับพี่เพชร
หวังว่าจะม่วนนี่เนาะ
ซอยเสือครับผม
โอ้
ไม่ใช่เนื้อเสือนะครับนี่เนื้อควายครับผมแต่มันเป็นเสือร้องไห้
นี่นะทุกคน เสือร้องไห้ครับ กินเสือกับบรรยากาศแบบนี้นะครับทุกคน
ปลาทับปูที่แก
เดี๋ยวรอครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
น้ำปลาครับผมดูครับ
ฟองนี่เหรอเพื่อน
สุดยอดเอาเลยครับ
เนื้อเน้น
เนื้อเน้นๆครับผม
เอานี่
ไปครับ
มันเล็กนิดเดียวเอากินก็ไม่จะเป็นอย่างกวน
ตามไป ตามไปดูครับพี่เพชรจะทำอะไร
หรือว่าจะลงเป็นชุดครับผมหรือว่าทีเดียวเลยครับ
ใส่แล้วน้ำแข็งแล้วใส่แล้ว ทีเดียวเลยครับพี่เพชร
อันนี้ให้วุฒิเลยครับผมเป็นมันอย่างนี้นะ จัดครับ รอชมครับผมรอตอนมันสุกนะครับ
แกบก
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ทำอะไรเนี่ย อร่อย
เดี๋ยว ดูดี ดีเอาชุดไปเลย
วันนี้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกคน ลืมมาถ้วยไหมครับ
ลืมมาถ้วยไหมครับ
ทำถ้วยครับ
นี่ครับ ได้สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องครับผม นี่ครับหัวใจมันคืออยู่ตรงนี้หัวใจมัน
ดูครับ นัวครับน้ำพริกนัวเหมือนนัวนี่
นัวเลยครับผม อร่อยครับผมใส่ใจเข้าไปด้วยครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ subscribe
นี่ครับ
กดกระดิ่งมาดังกับระฆังแม่งเลยครับ
ครับผม เราติดตามชมกันนะครับ
ทำอะไรครับพี่เพชร
เราจะทำบ้องครับผม
บ้องอะไร
สายเขียวครับเราเล่นครับผมบ้องหลามครับผม นี่นะครับ เราจะหลาม แกงอ่อมครับ นี่ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับ
ขอโชคก่อน
เดี๋ยวพอดี กิโลขอบอีกไงต่อยไปได้ขี่
นี่ครับแกงอ่อมครับผมแกงอ่อมในป่าครับ
ครับวันนี้ที่
ครับผมวันนี้พักผ่อนครับชิวๆครับผม
อันนี้อะไรเนี่ยเจ๊
บรรยากาศครับ นี่ปลานี้
อันนี้ แกงอ่อมนะครับผม แกงอ่อมนะ
จระเข้ครับผม จระเข้ย่างครับผม
จระเข้ครับ
เสือร้องไห้ ให้ครับปลาก็อยู่กับเสือได้นะครับ
เดี๋ยวเรากินด้วยกันนะครับนี่ครับที่เดียวครับผม อ่อมบ้องครับผม
เมนูจัดให้ครับ ส้มตำครกระเบิดครับ
นี่แต่ไม่วาน60 บาทแล้วเหรอนี่แน่
รีวิวไว้นะครับขออนุญาตใช้มือนะครับผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เยอะครับผมโอเคครับผม
ลำแบบนี้มันมีแหมแล้ว
มีสองกันเหมาะครับผม เป็นไงครับผม
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ป้าหน่อยจะคิดว่ากับแก้มนะครับ
โอ้ โหเอาเสือให้ของเตียว ลามาครับผมวันนี้
ก็อร่อยเลยครับ
เนี่ยทุกคนมันของเราสุกแล้วนะครับ ดูความหอมนะครับ มันม่วงครับผมหอมมากครับ
สุดยอดแล้วผม
ต้องเป่านะมันร้อนครับ
มับเอาให้ เป็นไงครับ
หวานครับ
สุดยอดครับผม
หวานอร่อย โอเคครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวฝากติดตามรับชมยาวๆนะครับ
ดูบรรยากาศด้วยครับผม ครับ เป็นไงครับท่าน
อร่อยมากครับผม
จะหมดแล้วครับ ละมุนครับผมอย่างหวานครับ
มันม่วงครับ
สุดยอดครับผม
ต้องลองชิมครับผมต้องเผากับถ่านร้อนๆนะ
สุดยอดครับ สุด
อร่อยครับ
ผมดู ลองเยี่ยมอีกทีครับผม
เยี่ยมครับมือยังม่วงเลยนะครับ
<laughs>
แต่ฉี่ไม่ม่วงนะ
แต่ฉี่ไม่ม่วงนะ
โอเคครับ
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมผมและทีมงานด้วยนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆออกไปครับผมว่าเส้นทางนี้ก็ยากอยู่นะครับสำหรับรถยนต์นะ ตะวันก็ลับฟ้าแล้วครับ เริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวว่าเจอคลิปต่อไปทุกคนเดี๋ยวความมันความแพ้น่าจะมีหลัง ต่อจากนี้นะทุกคน ว่าเส้นทางก็ ออกไปก็ลำบากอยู่นะโอเคครับผม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาแล้วชมนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ใจ
แพ้มือ
ฮะ
น็อกมือ
เคยร้อยลีนนะกะ
รู้ไหมเนี่ย
ร้อยลีนไม่ใช่กะ ค่อยไปกะ
ไปป้า
น้ำมาก่อนนะน้ำมาก่อนนะ
ไปครับ เข้าไปครับผมพี่ จุดนี้มาแล้วผม สุดยอดเลยครับ